บึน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  งานขุดสระนะครับ งานขุดสระแล้วก็เท ข้างบ้านหลังนู้นนะครับ อยู่กับผมนะครับตั้มหกล้อดัมซิ่งสุรินทร์นะครับ ช่างหมูนาโพขึ้นไม่ได้อีกแล้วครับ ต้องแมคโคร ทำทางใหม่นะครับ แมคโครได้เกียร์ทางใหม่นะครับ มี เอฟ ซี ตัวน้อย ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาดูเสียเปาทำทางให้ช่างหมูนาโพจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ก็คนขับบอลหนองจังนี้ไม่อยู่นะครับไปติดติดธุระนะครับ ช่างหมูนาโพได้มาขึ้นรถแทนนะครับ มาลุ้นดูนะครับว่าช่างหมูนาโพจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ มันเป็นทางขึ้น ขึ้นมาแล้วก็บิดตัวนะครับมันจะขึ้นยากหน่อยนะครับมันไม่ได้พุ่งตรงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วแต่ทักษะเทคนิคของคนขับหกล้อแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ วิ่งกันอยู่ประมาณสี่คันนะครับ รถเสียเปาอีกคันหนึ่งจอดนะครับ คันที่น้องบาสขับนะครับ นี่ครับคันที่สี่ครับจ่อคิวที่จะลงไปแล้วครับ วิ่งใกล้ๆแบบนี้แมคโครนี่ทำงานหนักเลยนะครับ แมคโครนี้แทบไม่ได้พักเลยนะครับ นี่เป็นงานถมสระนะครับขุดสระ ไปถมสระ เพื่อที่ขยายข้างบ้านนะครับ เป็นงาน ใกล้นะครับนี่ก็ พิกัดตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านโคกเพกนะครับตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ งานนี้งานของบ้านตัวเองก็จะ ราคาย่อมเยานะครับ ใครที่ดูคลิป ของตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์นี่ก็ ติดต่อ ใครอยากถมที่ถมอะไรนะครับ ขุดสระ ทำงาน ไรนาสวนผสมติดต่อมาได้ครับ เม้นมาใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวติดต่อกลับทันทีนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะถมที่ถมดินนะครับ มาลุ้นดูว่าช่างหมูขึ้นได้หรือเปล่าครับ มาเลย อ่าคลิปนี้จะให้ดูยาวๆเลยนะครับ เอาลังเลนะครับทำอะไรอยู่ครับ ขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ลังเลใจอยู่ครับ อ้าวเหยียบเต็มที่ครับ อึบอึบไม่รอดครับโอ้โห กดคันเร่งหน่อยครับกดคันเร่งหน่อย เงียบมั้พี่ อันนี้รอบสามแล้วครับ คันแดงนี่จัดหนักๆเลยนะครับ พี่เลย อ้าวอ้าวไหวไหว โอ้โห ไหวขึ้นได้ครับสามรอบนะครับพี่น้องเอ้ย อาถอยครับคันแดง นี่นะครับคันคันแรงครับลูกพี่เท่าแก่เขาสั่งมาครับ อันนี้ก็ปลายท่อคันนี้ก็ไปขโมย หม้อก๋วยเตี๋ยวของร้านค้าไอ้ดูมานะครับ รถแรง รถรถแรงครับรถแรงเอา มาลุ้นดูรถของเสียยะนะครับ แต่วันนี้ให้ลูกน้องเขาขับให้นะครับ มาดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ นี่ครับคนทำทางครับ ป๋าไหมมั่นใจหรือเปล่าว่าขึ้นได้หรือไม่ได้ครับ ขึ้นได้เลยเหรอ อันนี้ทำทางนะครับอันนี้กับดักนะครับ ก็เที่ยวแรกสองเที่ยวนี่ก็คงจะ ขึ้นยากอยู่นิดหน่อยนะครับ นี่กลัวรถตัวเองขึ้นไม่ได้ครับทำทางไว้รอเลย โอ้กลัวขึ้นไม่ได้ครับทำทางไว้รอ อย่าเอาตัวนี้ลงมานี่ อ่าครับคิวปลาไหมครับปลาไหมเตรียมตัวลงแล้วครับ มีสาวๆมาด้วยเอา สาวหวาน น้องหวานนะครับบ้านดงทับจีนนะครับ โสดไม่โสดไม่รู้นะครับถามเอาเองนะครับ ต้องถามเสียยะ อ้าวหางติดครับ มาลุ้นดูเจ้าร็อกกี้สีแดงครับของเสียยะ ขึ้นได้หรือเปล่า โอ้รอบเดียวผ่านรอบเดียวผ่านครับ อ่ามาดูคันนี้ครับ ไปดูท่อครับ
ป่าไหมเพื่อนโอ้ป่าไหมอ่ะ
รถ จากสระบุรีนะครับ คอยดูคันเจ้าอิสุ เดก้านะครับเดก้ากับล็อกกี้คันไหนจะขึ้นดีกว่ากันนะครับ มาลุ้นดูสองตระกูลนี้ครับรุ่นแรกนะครับ รุ่นที่กำลังฮิตกัน แต่ก่อนนะครับ เดก้าสมัย หกเจ็ด ปีที่แล้วนี่ อยู่ราคา เป็นล้านนะครับ สมัยแรกๆนี่ครับคนขับคนม่วงคันม่วงนะครับเหมือนเดิมครับ ขับรถเหมือนคนป่วยเลยครับ ก็เหลือไม่เยอะนะครับจะเต็มแล้วนะครับ รถไถนี่ก็เตรียมที่จะดันตูดแล้วนะครับ อ้าวออกตัว ออกตัวมาแล้วครับเดก้า ควันขโมงเลยครับ อึบอึบแน่ว่าแล้วครับไม่รอดครับ ดูท่าทางแล้วอาการไม่รอดครับ ปล่อยไหลครับปล่อยไหลหรือว่าจะดันต่อไปเลยอ๋อ ติดรถนะครับไม่กล้าดันขึ้น แน่ขึ้นไม่ได้นะครับ เอาใหม่นะครับให้โอกาสสามรอบครับ ฮึบ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อึบอึบเอ้ยรอบสองก็ยังไม่ผ่านนะครับดับครับดับ อึบเอาไหวปล่อยไหล โอ้โอ้โอ้เฮ้ย ไม่ได้ครับไม่ได้ โอ้โหควันเต็มหน้าเลยพี่น้องเฮ้ย เอาไหลอีกแล้วครับปล่อยไหลครับ ไอ้รอบสามแล้วนะครับ สามรอบนะครับรอบที่สามขึ้นได้หรือเปล่าครับ <coughs> รอบสามนะครับ เอ้าไหวไหมรอดไม่รอดครับโอ้โห สามรอบนะครับ เอาทำทางใหม่ครับเสียเปาครับ
แล่นแกล้งแล่นเป็นหล่อไปดากรถ
เป็นรอแรงกันแดงเด้อกันแดงที่มืดเนี่ยบนเห็นเด้อ
เอาตรงนี้ก่อนเอาข้างนี้ก่อนเอาข้างนี้ก่อน
แล้วมาดูต่อครับ ก็ คันนี้คันของผมนี่ขึ้นสบายเลยนะครับ ไม่มีติดนะครับรถรุ่นนี้ ล็อกกี้ ถ่ายแล้ว เกมนะครับเด็กแจกตั๋ว แจกตั๋วนี่แจกถึงใจนะครับแจกยันตูดรถเลย
กำนาคือมันได้
อันนี้มันขึ้นไม่ได้เลยครับ
เป็นไรป่ะเนี่ยขามึง
ขาชาเลยแม่ง อย่าไปทับมันเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวสับขามันขาดเลย
อยู่ติดนู่นเลยขา
คือมาดันมาอีก
ดันมันแน่นมันแน่นมันยู่มันยู่มันยู่ดินมันยู่มันดันแน่นเขาแน่นเขา
มันมามันเจ็บเนาะ มันอยู่มันเจ็บมัน
ตายตายขาขาด เด็กแจกตัวขาขาดแล้ว
นายออกนายมัน
<laughs>
เฮ้ยเอ้ยอย่าดึงอย่าดึง อ้า
ขามันจะหัก
อ้า เล่นพี่เล่นโอ้ไล่
หาแต่เรื่อง โอ้ยเรียนเรียนที่เล่นโทษรถเขาเรียนมาสิเทก็ยังบ่เรียนออกจากรถ
หาแต่เรื่องทุกวันเลย
เดี๋ยวมานี่
อย่าไปรอแล้วขั้นแดง
ตา
เดี๋ยวเคาะหัวให้
ตายบ่ฮู้เรื่อง
เคาะหัวให้เข้าหน้าเข้าหลังจะได้ไม่ดื้อ
ตายบ่ฮู้เรื่องเลยเดี๋ยวเขาบ่แนมเห็นนี่
เอาตายไอ้เป่ามากอะมึงตาย
เขาบ่แนมเห็นนี่
มึงตาย
แต่คนอยู่เหนือมายืนอยู่ท้ายนี่ยืนอยู่ข้างเขาแนมเห็นอยู่
พี่ออกแล้วอ้า เอ้ย อ้าเอ้ยพี่เป่ามาอ้าเอ้ยเอ้ย
มึงตาย
เอามันออกไม่ได้ครับดินดินทับ
เอามาเลยเป่าเฮ้ย
เป็นไงอาการ ฮะ
เจ็บเข่าเลยอ่ะ
เจ็บเข่าเลย
เดี๋ยวจะปีนเนาะ
ดีนะไม่หายไปทั้งหัว
ดีไม่เหลือแต่ชื่อ
เด็กทีมงานสายแข็งครับนี่
ไอ้ตัวหัวใหญ่มัน
เอาไงพี่
เอาตัวกูมา
โอ้โหเต็มแล้วครับใส่โคตรเยอะเลยครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับขึ้นไม่ได้อีกแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าวสองรอบขึ้นได้ นี่ครับปลาไหมครับ เททับ แม่งเด็กแจกตั๋วเลยครับ สงสัย เห็นเด็กแจกตั๋วมันดื้อเกินไปนะครับเททับเลย
รถแรงรถแรง
<laughs> อ่าคนขับบอกว่ารถแรงครับ <coughs> มันไส้ มันไส้เด็กแจกตั๋วแล้วครับโดยเทเทดินทับเลย <laughs> ก็หาแจกตั๋วไม่รู้เรื่องนะครับ เทแม่งทับไปเลย
มันนั่งกับขาไว้เนาะขาล่อล่อล่อเวลามันนี่ดินมันบ่ลงไงเนาะมันขึ้นสูงฮึบ
<laughs> เออ เออ <laughs>
ดินบ่ลงคือดินใหญ่เอานะ
เอารถ คนขับคันแดงบอกว่ารถแรงนะครับดูครับ จะลั่นแค่ไหนนะครับคันแดงนี่ หม้อก๋วยเตี๋ยว เขาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเลยครับวันนี้ ดูเสียงครับ แม่ขึ้นได้สบายเลย นี่นะครับรถคันนี้ก็ ประวัติ สามร้อยนะครับ เททับเด็กแจกตั๋วทั้ง ขึ้นไม่ได้ครับ คลิปนี้ก็ขำๆกันนะครับ ก็ฝากเตือนคนแจกตั๋วได้ครับอย่าไป นั่งเล่นแถวท้ายรถนะครับเพราะว่ารถบรรทุก คนขับจะมองไม่เห็นตูดนะครับตรงที่มันบังนะครับมันเป็นจุดบอดด้วยครับ ก็ฝากเตือนไว้ ทุกคนที่ดูคลิปนะครับที่เห็น ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ